สวัสดีครับ ตอนนี้กิตติอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งครับ เลยสี่แยกนครชุมทางเลี้ยวซ้ายตาเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านมาก็เข้าตัวเมืองกำแพงเพชร แต่ว่า กิตติจะไปจังหวัดพิจิตรครับ โดยผ่านอำเภอวชิรบารมี ถนนเลขหนึ่งนี่คือถนนพหลโยธินนะครับ ที่วิ่งจากกำแพงเพชรไป นครสวรรค์มาจากเหนือ เส้นนี้มาจากเหนือ นะครับ แต่เดี๋ยวจะรีวิวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ไปอำเภอวชิรบารมีจากถนนพหลโยธินเส้นหมายเลขหนึ่ง ไปพิจิตรเก้าสิบห้าครับ
อีกหกร้อยเมตร
เลี้ยวซ้ายข้างหน้าไปพิษณุโลกเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง
นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโล นะครับแต่ไปวชิรบารมีที่ตั้งพิกัดไปหกสิบแปดกิโลนะครับ วชิรบารมีก็คืออำเภอหนึ่งในจังหวัดพิจิตรครับผม รีวิวถนนครับนี่คือถนนพหลโยธิน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง
เส้นหลักขึ้นเหนือนะครับ เราจะเลี้ยวไปหาถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งสอง เริ่มจากตรงนี้นะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองจากแยกเนี้ยแยกนี้ครับ นี่ แยกนี้คือแยก บ้านทุ่งเศรษฐีอ่าตรงนี้บ้านทุ่งเศรษฐีนะ ก็คือถัดมาจากแยกนครชุมนะครับบ้านทุ่งเศรษฐี เป็นถนนตรงนี้เป็นถนนรถสวนครับ มีสี่เลนนิดนึง เดี๋ยวจะข้าม แม่น้ำข้างหน้าครับ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองครับ ถือว่า ถนนวง วงแหวนรอบนอกของ กำแพงเพชรนะครับ ชื่อว่าถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง วิ่งจากบ้านทุ่งเศรษฐี จากถนนพหลโยธินมา ตรงนี้คือคลองวัง ยางครับนี่นี่คลองนะ อ่า รถติดครับรถติด ติดอะไรไม่รู้อ่ะ อืมรถ ข้างหน้าก็บอกว่าอีกเก้ากิโลครับอุทยานประดิษฐ์ ประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเก้ากิโลนะครับแล้วก็บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง ยี่สิบแปดกิโลครับนี่ผมอ่านจากป้ายนะ เส้นหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกำแพงเพชรเจ็ดกิโลครับ อ่าโอเคครับไปเลยครับ สุโขทัยไปทางนี้ได้ฮะเก้าสิบสาม พิจิตรเก้าสิบสี่ แต่ว่าถ้าไปทางนี้สุโขทัยนี่ต้องไปหาทางแยกใหม่ข้างหน้า ก็ให้ดียูเทิร์นกลับไปดีกว่าไปขึ้นถนนพหลโยธินขึ้นสายเหนือ คลองวังยางครับ ไฟแดงครับไฟแดง เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเป็นมหาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ไฟแดงติดไฟแดงอยู่
เออยาวไกล
อืม
คิว ตัดไปนี่ไหม เดี๋ยวจะได้ติดไฟแดง
อันตราย ถนนมันแคบข้างหน้า